พ่อแม่พี่น้องกับสบายดีทุกท่านที่ค่ะมาหับส้มซ่องน้องคำน้ำสุกลืมหมองได้นี่เพื่อสิว่าซ่องบาตาย <laughs> เห็นมันเที่ยงกันอ่ะเด้ ลมก็แห้งๆพี่น้องเอ้ยสัญญาณก็บ่มีโอ้ยพี่น้อง สัญญาณก็บ่มีเฮือนพ่อใหญ่จ้อยนี่ป้าสร้างเฮา เหตุฮอดกลางเฮือนแหละสิอ้อมเฮือนไว้ล่ะพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ป้าพ่อน้องบิวนี่ยิ้มหวานตลอดเลยพ่อน้องบิวนี่อู้
มาฮอดที่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น
บอลบิวคนหน้าเอาเลย
แม่นพ่อน้องบิวนี่
พอเป็นงั้นดอกมีไฟในโต
เออ
ถามลูกสาวว่าใครพอเมื่อบ้าน จักว่าภาษาภาษาภาษาเรา
อันนี้เลิศน้องกิ๊กกี้พี่น้องพ่อใหญ่จ้อยมากเอาข่าวบ่ได้ถิ่มเลย พ่อใหญ่จ้อยฮะนี่กับ
ไปถิ่มถิ่มแล้วก็เอาไปถิ่มแหละ
มากบ่ได้พี่น้องมากแล้วเพราะว่าบ่แป้งให้ลานเลย
พี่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 
อันนี้รอบสิใกล้สิเพลแล้วพี่น้องเอ้ย อันนั้นสร้างแม่น้องพ่อน้องอันเอ้ยบ่นี่ โอ้ ยายจ้อยเฮ็ดซอยสร้าง เบิ่งพ่อใหญ่จ้อยกัน
ฟ้าเจ้าคุณจะจอยกับคนอิดคนนี้จอย
พ่อใหญ่จ้อยก็เป็นเด็กคนอิฐผู้ใดพ่อใหญ่จ้อยนี่บ่ธรรมดาเด้อ พี่น้องเอ้ย
ทำงานเหตุการณ์
เพิ่นซอยเพิ่นซอยกับอันซอยสร้างเพิ่น แม่นพ่อใหญ่จ้อย เพิ่นดุคือหยังนี่เพิ่นตื่นตั้งแต่ตีสี่พู้น แม่น
ดีใจเนี่ยพี่น้องเลยว่าว่าแล้ว
เพิ่นเฮ็ดซอยสร้าง มันจังแล้วไวพี่น้องเอ้ย
นั่นนั่นป้าเชือกน้อยนะ เชือกน้อยเขามากนะ รถ
อ้อมฮอดเฮือนเลยเนาะมื้อนี้เนาะสร้างเฮาไวอีหลี
มามาเขาไปนั่งที่ไหนมุด
เฮ็ดไวอีหลีสร้างเฮาก็ได้ อ้อมฮอดล่ะพี่น้อง บรรยากาศก็ลมโซยๆสร้างเฮาก็บ่ฮ้อนดอก
บ่ฮ้อนก็ได้พี่น้องเอ้ยฤดูกาลนี้เห็นเนี่ยตัวก็เออบ่เมื่อยก็ได้เพราะว่ามัน
แม่น
บ่ฮ้อนแดดฮ้อนอะไรก็ได้บรรยากาศก็พอดีพอดี แต่ก็ทำนี่ก็อาบน้ำเซเว่นไว้คือกันพี่น้อง แต่บ่อาบเซเว่นเลยติดหนีไปแล้ว
<laughs> บ่
มันก็ คนนี้พูดนายนี่นะคน เชื่อคนเมื่อก็ได้ก็ได้ยาเมาให้คนนี้ ยาเมาคนละ
บ่บ่
วันยังไงกันเนี่ย
วันพฤหัสบ่ บ่าวตายเพิ่นก็เฮ็ด แม่แม่ใหญ่จื้นน่ะนั่งซ้อมบ่าวตายเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จื้นกะห้องแต่กะบาบเพิ่นเนาะที่นอนเพิ่นอยู่ในนี้มันประมาณที่นอนเพิ่นออกเพิ่นก็มานั่งเผาที่นอนบ่อนเก่าเพิ่นนี่นะ
ไปนอนที่เราคืนเนาะ
แม่น
ถามเมื่อกี้ ถามเขาไม่ใหญ่หรอกมันเนาะ
แม่ใหญ่จื้นก็ เข้ามาที่นอนเพิ่นเนาะ
แม่ยายจื้นได้บ่นอนอีแล้ว
ทางใดเนาะเนาะ
พูนเสียตัวนั้น
ป้าคือลายเสียแท้แม่ใหญ่จื้นนะ ย้ายไปเรื่อยๆ เฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ยลายไม้ลายมือก็สิแล้วแล้วแหละ อยากให้มันแล้วไวๆอยากให้แม่ใหญ่จื้นนอนตารางเพิ่นย้ายไปเรื่อยๆแม่ใหญ่จื้นก็ย้ายโซนนั้นโซนนี้ไปเรื่อยๆบ่อนนอนเพิ่นก็
ไปเลยเลยจนบ่มีทางหยุด
ป้า
เด้ อไก่ตุ้มทาน
หยุดแล้วพี่น้อง กำลังลำ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ ไปเรื่อยๆก็สิได้ ใส่บานผักตู้บาดนี้ก็ เทคานใส่บานผักตู้ ยังสิยังโดนอยู่ดอกเผื่อสิได้แล้วก็พี่น้องเอ้ยมันสูง โหบักสูงๆน่ะ
มันน้อยรุดเลย
ขอผิดพลาดประการใดขอโทษนำไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เบิดปูนน่ะได้นี่เนาะสิได้อันน่ะส่งใหม่ไหม น้องก๊อปปี้มาเฮ็ดซอยบ่ฮักเห็นน้องก๊อปปี้มาเฮ็ดซอยพี่น้อง
สวัสดีน้องโอ้ยกินกาแฟืมาแต่บ้านนี่เด้
อ ม บ่
มาถึงมื้อเลย
ป้าน้องก๊อปปี้นี่มาส่องมาคุมื้อบ่หรือว่ามาเฮ็ดซอย
ไปของใครของจังหวัดตานี บอย
ป้าพ่อใหญ่จ้อยพี่น้องเพิ่น
เป็นกรรมกร
อืม
มีเข้าเลยเป็นกรรมกร
อืม
มันมันกินนะ
เนี่ยจื้นปากกึก เนี่ยจื้นปากกึก
ผมก็มาจะว่าไปรับคนจะไปเล่าเนาะ
ได้บ่ป้าเท่าน่ะ ป้าพายไผ่
ไปตะกาเลย
กำลังจะออกได้นี่ กำลังจะออกได้นี่ขาดกันอยู่ตลาดในเด้อ ฮอดกระโทรหา
เริ่มพยายที่เบิ่งบ่ตายเด้อบาทนี่
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแม่ใหญ่จื้อพ่อพี่น้องเอ้ย
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะแม่ยายจื้นมาถือกล้องให้นั่งค่ำเด้อ ลูกเพิ่นก็ให้ซักกะเล่นอยู่เทิงเฮือนไปกะลังกะลังอยู่ แม่ยายจ้อย แม่ยายจ้อยก็ได้ ให้มันได้นอนเด้อมาแรงนี่ ก่อขึ้นที่สูงๆเพียงแอว ห้ามเตียงเขามาให้แม่ยายจื้นคือเก่า
ไปสิไปปักซองวะ เออไป ไปเวียกข้าวนะ ไปซักวัคซีน
เออไปแล้วแล้วลูกเอ้ยไปซักแล้วแล้ว
โอ้ ไปจะไปตาย มันจะคนโบราณ
บ่มีคนดอก ไปซักโลดไปซักโลด พากันไปซักเบิดนี่แหละซักเบิดแล้วบ่ เออ
อยู่บ้านลงไปเพิ่นก็ก็ได้บริบริษัทนำ
ย่านเข้มเข้าโคตร <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย หลายคนก็หลายเว้า เสน้ำระบ่อิดนะ
เวลาเฮ็ดเวียกตากแดดก็ได้ดังใจไปได้ทาบอกซิน
จักสิได้ซำได้แหละพี่น้องเอ้ยเหตุไปนี่แหละก่อไปนี่แหละ ได้ซำได้กะซำเงินซำหยังนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่แล้วกับพี่หน้าก็เฮ็ดได้แม่ยายจื้นก็บ่ได้ว่าหยังดอก
ถ้าใจมันจะชื่อกันแต่ห้องนอนเพิ่นแล้วก่อนเนาะ
โอ้ยเฮ็ดเอาแต่ห้องนอนแม่ยายจื้นห้องเดียวก็พออย่ามาก่อกะล่างกะลาดซ่อมเบิ่งค่ะมันบ่แล้วแม่ยายจื้นสิหายซุเพิ่น เออ สิจะให้พ่อใหญ่จอยหั่นแล้ว
ไม่แค่แล้วบอกเจ้า
อ่าคลิปนี้ก็ขอสบายดีพี่น้องเนาะทุกทุกท่านเนาะ เอฟ ซี อยู่ใกล้อยู่ไกล เมียจื่นเป็นตากล้อง สบายดีเด้อพี่น้อง
ไปพี่น้อง